Snapseed PicsArt แล้วก็ Lightroom CC นะครับ แต่อันนี้ผมจะแนะนำ Snapseed เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะใช้ง่าย แล้วก็เข้าใจง่ายครับทำความเข้าใจกับแอปพลิเคชันนี้ได้ง่ายมากครับ โอเคครับ Snapseed เราเปิดเข้ากันที่โปรแกรมนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ อันนี้คือภาพที่ผมเคยแต่ง ทิ้งไว้ตอนผมทำงานอยู่ ผมเคยทำงานอยู่ร้านอาหารครับ ก็เป็นช่างภาพแล้วก็ทำโปรโมททำการตลาดให้กับร้านอาหาร สุขุมวิทที่ระยองครับ เป็นสาขาระยอง โอเคครับ เรากดเปิดภาพเลยครับ แล้วก็ เปิดจากอุปกรณ์เลยครับไม่ Android กับ iPhone ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของ iOS นะครับ เป็น iPhone แล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการจะแต่ง อันนี้ผมเลือกเป็นภาพของผมเองนั่นแหละ ก็คือเคยถ่ายไว้แล้วนะครับ โอเค พอกดที่ภาพแล้วนะครับ มันจะมีรูปแบบเห็นแถบข้างล่างไหมครับ รูปแบบเครื่องมือแล้วก็ส่งออกนะครับ เรากดที่เครื่องมือ แล้วกดที่ปรับแต่งภาพ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเขาเรียกฟังก์ชัน มากมายนะครับในการให้เราแต่งภาพ แต่นี้ผมจะแนะนำถึงการแต่งแสงสีแล้วก็ เขาเรียก warm tone นะครับ คือจะมีโทนร้อนโทนเย็นถูกไหมครับ โอเค เราจะสอนในเรื่องของการแต่งภาพก่อน เรากดคลิกที่แต่งภาพครับ จะมีเครื่องมือขึ้นมา ชิ้นแรกเลยมันจะมีแถบเครื่องมือขึ้นว่าสว่าง ไอ้วงกลมสีแดงข้างบนนะครับ เราสามารถเลื่อนซ้ายขวาเพื่อปรับความสว่างได้เราดูนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายครับ ภาพก็จะมืดลง มันก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ถ้าเราเลื่อนขวามันก็จะสว่างขึ้น over อันนี้ก็ผมแนะนำว่าให้ปรับแสงไปที่ประมาณกลางๆ อย่า over หรือสว่างเกินไปหรือว่า under จนมืดเกินไปจะมองภาพไม่ค่อยออกนะครับผม แล้วคราวนี้เราสามารถกดที่เมนูข้างล่างนะครับ ก็คือตรงปรับแต่งนั่นแหละครับผม มันจะมีให้เลือก contrast นะครับ contrast คือปรับความเข้มของสีนะครับ การอิ่มตัวบรรยากาศไฮไลท์เงา ความอบอุ่น อันนี้เราก็ปรับ ภาพให้ดูแบบเขาเรียก ไม่หลอกตาจนเกินไป อันนี้เป็นเทคนิคอย่างนึงครับ ไม่หลอกตาจนเกินไป มันจะเกิดความน่าเชื่อถือ อยู่ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าถ้าภาพหลอกตาจนมากเกินไปเนี่ย คนที่เข้ามาดูก็แบบ เอ้ย โอ้โห ผ่านมากี่แอปเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่ตัวจริงนะสิ อะไรประมาณนี้จะไม่เกิดความน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราแต่งภาพให้ แต่งให้เนียน ต้องใช้คำว่าแต่งให้เนียนนะครับ ภาพจะดูเป็นธรรมชาติแล้วออกมาสวยทั้งแสงทั้งสีนะครับ ออกมาให้สมดุล รับรองว่าภาพนั้นจะออกมา เป็น professional นะครับ แล้วก็มีความเนียนระดับหนึ่งในการทำการตลาดได้ครับ เขาจะเกิดความน่าเชื่อถือว่าโอ้ยทีนี้แบบมันหล่อจริงๆนี่ว่าไม่ต้องผ่านแอปนู่นนี่นั่นเลย แต่จริงแล้วเราผ่านแอป ทุกคนนะครับ ในการขับลงรูปภาพส่วนใหญ่จะผ่านแอปหมดนะครับ แต่เราจะจับไม่ได้เพราะว่ามันเนียนมาก โอเคครับนี่ก็ contrast นะครับ สามารถกดปรับได้ อีกตัวหนึ่งครับที่ผมจะแนะนำคือ white balance white balance เนี่ยสมมุติเราถ่ายในแสงที่มันเป็นสีส้มเกินไปไฟพอเราถ่ายจากกล้องมาเพื่อไฟเป็นสีส้ม หรือเป็นสีเหลืองเป็นสีแดงหรือสีฟ้าสีอะไรก็ตามนะครับ เรามาปรับที่ white balance white balance เนี่ยจะเป็นตัวทำให้ แสงของภาพเนี่ย เกิดความสมดุลมากขึ้น สมมุติเราถ่ายภาพออกมาได้ส้มส้มจนเกินไปเลยนะครับ เราก็มาเข้าที่ white balance ปรับ ให้มันแบบอยู่กึ่งกลางระหว่างความส้มกับสีธรรมดาได้ครับ เราก็ลองเลื่อนเลื่อนดูซ้ายขวา อันนี้อุณหภูมิก็เป็น warm tone นะครับ ที่ผมปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมา ดูครับสไลด์เลยโอเคครับ อันนี้ก็เป็น white balance ใน ส่วนของ cool tone นะครับ ภาพก็จะออกแนวฟ้า ออกแนวเย็นไปเลย โอเคนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่ผมแนะนำเลยคือผมจะพูดถึง 3 ตัวหลักๆ ในการทำภาพแต่งสีภาพ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่พวกตัวหนังสือ ใส่พวกโลโก้อะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นขอบมืด ขอบมืดมีประโยชน์ยังไงนะครับ สมมุติถ้าเราถ่ายภาพบุคคล หรือเราถ่ายเป็นเซลฟี่เนี่ย ขอบมืดอ่ะจะเป็นตัวเขาเรียก เป็นตัวเสริมจุดเด่นให้กับภาพ อย่างเช่นถ้าภาพธรรมดาเนี่ย เราก็จะโฟกัสไปทางภาพถูกไหมครับ แต่ถ้าเราใส่ขอบมืดเข้าไปเนี่ย ภาพมันก็จะเกิดเห็นไหมครับ มันจะมีขอบมืดขอบขอบ แล้วตัวคนเนี่ยจะเด่นขึ้นมาเลย ในทางภาพนั้นนะดู มีจุดสนใจดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ภาพมันจะดูปังและดูพุ่งมากเลยครับ ในการใส่ขอบมืดสามตัวนี้นะครับจำเป็นมากๆเลยครับ ส่วน option ที่เหลือนะครับ ก็ลองไปปรับแต่งหรือลองเล่นๆดูนะครับ ผมก็ไม่ยากมากครับสำหรับ Snapseed ในเรื่องครับสามตัวนี้นะครับ ก็มีการปรับแต่งพวกแสงสีนะครับ พวก white balance นะครับ แล้วก็ขอบมืด ที่จำเป็นหลักๆเลยครับสามตัวนี้ เพื่อทำให้ภาพเนี่ยมันดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็ดูมีความปังมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ส่วนอีกแอปพลิเคชันหนึ่งครับ คือ PicsArt PicsArt นี่ก็นิยมใช้กัน มากๆเลยครับเพราะว่ามันใส่ทั้งตัวหนังสือได้ ใส่โลโก้ได้ ปรับแสง ปรับเอฟเฟกต์ใส่ขอบอะไรได้ ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียว คือผมส่วนใหญ่ผมจะจบแค่ 2 แอปนี้นะครับ หรือไม่ก็อีกทีหนึ่งคือ advance หน่อยคือแต่งในคอมเลยส่วนใหญ่ก็ถ้า อยู่นอกสถานีก็จะใช้โทรศัพท์ของแอปนี้แหละครับ PicsArt นะครับ เราเข้าไปก็จะขึ้นเป็นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ เรากดไปที่บวกทางด้านล่างครับ เพื่อเพิ่มรูป ผมก็เลือกรูปเดิมมาเหมือนกัน โอเคนะครับ ผมจะสอนวิธีการ เพิ่มโลโก้เข้าไปหรือการเพิ่มภาพนะครับ แล้วก็ กดที่เพิ่มภาพนะครับ ผมจะแนะนำ trick เล็ก ๆ ให้นะครับ เวลาเราต้องการที่จะใส่โลโก้ ที่มันไม่มีพื้นหลังขาวคือมันจะเป็นภาพอัลฟา ภาพอัลฟาคือ โลโก้มันจะสามารถทะลุ มองทะลุ ของ ภาพเราไปได้ครับเดี๋ยวผมจะปุ่มอธิบายยังไงดีโอเคสมมุติผมโหลดโลโก้ The Icon มา เวลาเรา search Google นะครับอันนี้ต้องจดเลยนะครับเวลา search Google น่ะ เราพิมพ์คำว่าโลโก้ The Icon Academy ถูกไหมครับแล้วพิมพ์คำว่าจุด PNG PNG คือไฟล์อัลฟานะครับที่สามารถทะลุไปถึงภาพของเราได้นะครับเราก็กดเลือกโลโก้ แล้วกด add นะครับ เห็นไหมครับภาพอัลฟาก็คือนี่นะครับถ้าส่วนใหญ่ถ้าเราโหลดมาเป็นโลโก้ธรรมดาเนี่ยมันจะมีพื้นหลังขาว มันจะไม่ทะลุไปถึงภาพมันก็จะดูแข็งโลโก้มันก็จะดูแข็งนะครับ เรา เวลา search Google ก็อย่างบอกว่าพิมพ์ว่าจุด PNG ตามหลังคำที่ค้นหานะครับมันจะเป็นภาพไฟล์ PNG หรือไฟล์ GIF ก็ได้ครับ มันจะขึ้นมาเป็นภาพอัลฟาที่สามารถทะลุกับ ภาพของเราได้ แล้วก็สามารถปรับตำแหน่งขยาย หรือว่าลดขนาดลงนะครับแล้วก็จัดวางตำแหน่งของภาพเพื่อความสวยงามของภาพแล้วแต่ความชอบของคนนะครับ โอเคนะครับภาพก็เราก็กดส่งออกที่ลูกศรเขียวที่บอกนะครับผม แล้วกดบันทึกภาพ เราก็จะได้ภาพออกมาที่เป็นโลโก้ของ The Icon นะครับที่เราเพิ่มภาพเข้ามา ส่วนการใส่ตัวหนังสือเนี่ยก็ มันขึ้นว่า text อยู่แล้วครับมันจะมี text อยู่นะครับแต่ผมขอย้อนไปนิดนึง text ก็อยู่ข้างๆการเพิ่มภาพเลยครับแล้วก็สามารถเพิ่มตัวอักษรเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีของตัวอักษรได้นะครับอันนี้ผมจะข้ามมาเลยเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะทำกันได้หมดแล้วเพราะว่า โอเคครับ อันนี้ก็คือภาพยังไม่แต่งนะครับก็คือแต่งแล้ว อ้ออีกอย่างนึงครับอันนี้ก็ทิ้งท้ายแล้วฝากไว้นิดนึงนะครับผม คือตอนนี้ครับห้อง iCoaching นะครับกำลัง coaching ถึงเรื่องการสร้างแบรนด์นี่อย่างได้อย่างดุเดือดมากๆครับมีการ ถ่ายภาพทำสตูดิโอ House Studio นะครับแล้วก็ การสอน coaching ในการแต่งภาพนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างของห้องมาให้ดูนะครับผมแล้วก็จะขอ ประกาศล่วงหน้าแล้วกันนะครับว่าเร็วๆนี้นะครับจะ รับสมัครนะครับ iCoaching รุ่นที่2นะครับผมถ้าใครสนใจเนี่ยรอติดตามข่าวสารดีๆนะครับผมรับรองว่าเนื้อหาในการ coaching เนี่ยเข้มข้นมากครับจะทำให้คุณเนี่ย เป็นโค้ชมืออาชีพที่สามารถไปส่งต่อทีมงานของคุณได้หลายร้อยหลายพันเลยนะครับความรู้ทั้งหมดนะครับ จากห้อง iCoaching เนี่ยโอ้โหผมรับรองว่าทำให้คุณเนี่ยเป็นมืออาชีพ ได้อย่างแน่นอนเลยครับผมแต่การ จะเข้า iCoaching เนี่ยต้องมี การเสียสละอย่างสูงนะครับผมเพราะว่าจะต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นครับเสียสละมากกว่าคนอื่นนะครับในเวลาบางวันวันหยุดเราก็ไม่ได้หยุดนะครับช่วงเวลาหลังเลิกงานเราพักผ่อนเราไม่ได้พักผ่อนนะครับผมอันนี้ต้องเตรียมใจที่จะเสียสละนะครับเพื่ออนาคตของเรานะครับเพื่อทีมงานของเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับของ พี่แอปเปิลนะครับขออนุญาตเขามาแล้วนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน iCoaching นะครับที่ไปถ่ายทำที่ House Studio นะครับผม อันนี้คือภาพที่จบหลังกล้องนะครับ เราจะไปดูว่าอิทธิพลของการแต่งภาพเนี่ยเป็นภาพปังขนาดไหนนะครับโอเคครับรูปต่อมาครับ จำไม่ได้เลยนี่ก็ว่าดาราเกาหลี เห็นไหมครับผมพี่แอปเปิลกดแปดกดเก้าพี่แอปเปิลนะครับ นี่ก็คือ ภาพจากการ retouch การแต่งนะครับผมแล้วก็ใช้ไฟจัดสตูดิโอนะครับ ทำให้เกิด ภาพแบบมันมี impact มากขึ้นนะครับผมทำการตลาดที่แบบเฮ้ย สุดยอดขนาดนี้เลยเนี่ยจริงๆครับภาพเนี่ยมันเป็น อะไรที่สำคัญมากๆเพราะมันเป็นเขาเรียก first impression ถูกไหมครับ เราจะเห็นภาพก่อนถ้าเราทำสื่อออนไลน์เนี่ยหน้าร้านเราต้องสวยหน้าร้านเราต้องเป๊ะ เห็นไหมครับผมแล้วก็มีอีก ท่านหนึ่งนะครับผมก็คือพี่กบ นี้ก็เข้ามาทำก็เป็นหนึ่งใน iCoaching เหมือนกันนะครับผมก็มีผลลัพธ์ที่โอ้โหเป็นสาวห้าวๆออกหวานๆนั่ง <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถ อันนี้อย่างครับอันนี้คือบันทึก การ coaching ของในห้อง iCoaching ครับ ครูอิ๋วนะครับได้ทำการอัดคลิปสอนกันแบบ เขาเรียกใกล้ชิดสอนกันแบบเข้มข้นนะครับถึงการอัดคลิป สอนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับผมถึงการจะแต่งภาพ การปรับสีการมุมกล้องการปรับแสงนะครับครูอิ๋วได้อัดคลิปมาแบบโอ้ยเรียกได้ว่าตลอดทั้งวันนี่มีแต่คลิปของครูอิ๋วแล้วก็ภาพทำให้แบบการเรียนรู้เนี่ยมันเข้มข้นมากๆแล้วก็ ผลที่ออกมาเนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยครับก็พยายามอีกรอบเลยครับผม iCoaching รุ่นที่2นะครับผมในรุ่นนี้ครับรอฟัง ข่าวดีนะครับผมก็ อย่างที่บอกอันนี้เป็นแค่ส่วนน้อยในการ coaching นะครับมันมีหลายส่วนมากเราไม่ได้ coaching แค่เรื่องการสร้างแบรนด์ครับเรายัง coaching ถึงการ ถ่ายทอดนะครับความเป็นผู้นำนะครับ แผนการตลาดต่างๆนะครับผมรับรองว่าถึงพริกถึงขิงแน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน ผลลัพธ์นะครับที่ออกไปทำการตลาดครับก็ภาพที่ถ่ายมาก็สามารถเอาไปทำเนื้องานทำการตลาด ใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่แบบเรียนไปแล้วก็แบบสูญเปล่านะครับรับรองว่าใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม พื้นฐานที่ผมบอกไปนะครับ3สิ่ง2แอปพลิเคชันนะครับพื้นฐานที่เราควรจะมีเลย ก็คือSnapseed นะครับผมแล้วก็PicsArt ครับผมอย่าลืมครับการปรับแสงนะครับการทำให้ภาพเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับการใส่โลโก้การใส่เทคใส่ฟอนต์นะครับ เพื่อการจะสื่อสารให้กับผู้ที่เข้ามาเห็นได้นะครับผมก็ สำหรับผมนะครับวันนี้ก็ขอต้องจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ